แล้วก็แวะอีกครั้ง
ตั้นกินข้าวผัดนะครับ
ทีนี้เราไม่ไหวแล้วนะ
เออ
ตอนรถนักกีฬาของพัฒนาไปงาน
อืม อร่อยไหมลูก อร่อย กินข้าวเช้าๆเดี๋ยวจะได้เล่นได้ ตาใส่หมูยอให้ด้วย หมูยอ อ๋อไม่เอาหมูยอเอาข้าวลูกอ่ะ อืม ข้าวกับน้องตั้นครับ น้องตั้นกินข้าวกับหมูยอครับ กินข้าวกับข้าวผัด <laughs> อร่อยอร่อยครับ <laughs> ข้างนอกอากาศมันเย็นมากฮะหนาว เลยให้อยู่แต่ในบ้าน อุ่นหน่อยครับ <laughs> อืม อืม หน้าหนาวข้างในนี้อุ่นครับผม ข้างนอกลมมันเย็นมากเลย เย็นเจี๊ยบเลยครับผม เย็นจนหนาว <laughs> ไปซื้อของใส่บาตรเมื่อเช้า ซื้อน้ำเต้าหู้มาให้หลาน โอ้ย อากาศเย็นเจี๊ยบเลยครับ ขับรถไป
น้ำน้ำนั่นหนักน้ำนู้นน้ำนู้นนี่นั่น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 
อยากกินน้ำเต้าหู้เหรอ
น้ำนู้นนี่มันนั่นนั่นนั่น
อ๋อเหรอ กินข้าวกัน เดี๋ยวค่อยกินน้ำเต้าหู้นะลูกนะ เออ เก่งๆ กินได้โตไวๆ หยิบการ์ตูนมาดูด้วย หยิบตูนมาดู หยิบตูนวางลง เออ นั่งดูดีๆ อ่า อ่า อืม อืม กินไปเล่นไป กินไปเล่นไปดูการ์ตูนไปครับ บางวันก็อยากกินข้าวตอนเช้า บางวันก็ไม่อยากกิน <laughs> ถ้าของอันไหนถูกปากแล้วเขาจะกินเอากินเอา ถ้าอันไหนไม่ถูกปากไม่กินเลยครับ อ่ะ มาเร็ว เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามา ทำดีๆ เออ เออ วันนี้วันเสาร์พี่เขาก็หยุด ไม่ได้ไปโรงเรียนครับ นั่งดูหนังเพลิน <laughs> ข้างนอกมันหนาวฮะเลยไม่ได้ออกไปเล่น อยู่แต่ในห้อง อืม อู้ อู้
구독 버튼 눌러줘.
กินไปดูการ์ตูนไปกินได้เยอะครับ <laughs> ถ้ากินอย่างเดียวเขาแล้ว ไม่ค่อยชอบกิน ถ้ากินไปดูการ์ตูนไปเล่นไปเงี้ย กิน กินอยู่ครับ <laughs> อืม อืม งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ